สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าอยากจะแก้ปัญหาอาการคลัตช์ลื่นคลัตช์จับไม่ดีนะครับโดยการเพิ่มสปริงหรือว่าเปลี่ยนสปริงแข็งเข้าไปที่ชุดคลัตช์นะครับสองตัวนะครับมันจะได้ไหมนะครับเมื่อเราพูดถึงอาการคลัตช์ลื่นนะครับในรถที่เป็นรถคลัตช์เท้านะครับเมื่อเราพูดถึงอาการคลัตช์ลื่นนะ ในกรณีที่คลัตช์ลื่นเนี่ยนะครับในกรณีที่เป็นรถคลัตช์เท้านะครับหรือว่าคลัตช์ตีนนะครับ <laughs> เออนะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าออโต้ออโต้คลัตช์นะครับ ในกรณีที่คลัตช์ลื่นเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในรถที่เป็นคลัตช์เท้านะครับ ตัวที่มันจะลื่นจริงๆเลยนะครับมันก็ลื่นได้ทั้งคลัตช์ชุด A แล้วก็คลัตช์ชุด B นั่นแหละนะครับแต่ว่าเรามาสังเกตอาการดูอย่างหนึ่งนะครับว่าคลัตช์ชุดไหนมันลื่นคลัตช์ชุดไหนมันจับไม่ดีนะครับ เรามีวิธีการสังเกตอย่างนี้นะครับอันดับแรกเลยเมื่อเราพูดถึงคลัตช์ลื่นเนี่ยนะครับส่วนมากคลัตช์ที่มันลื่นนะครับในกรณีที่เป็นรถคลัตช์เท้าเนี่ย มันจะลื่นอยู่ที่ชุดคลัตช์ก้อนนะครับกับ เจ ดี คลัตช์นะครับเราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่ากรณีที่รถเนี่ยนะครับมันคลัตช์มันลื่นเวลาเราออกตัวนะครับเวลาเราออกตัวรอบต้นเนี่ยรอบต่ำเนี่ย นะครับมันจะมีอาการสั่นนะครับสั่นกระตุกกระตุกกระเด้งกระเด้าไปนี่แหละนะครับสั่นงึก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 แล้วก็มันก็จะนิ่งแล้วก็พุ่งไปเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอาการคลัตช์ก้อนหรือว่าคลัตช์กำลังมันเกิดอาการลื่นนั่นเองในส่วนที่ว่าคลัตช์ก้อนหรือว่าคลัตช์กำลังมันลื่นเนี่ยนะครับวิธีการแก้ไขมันก็มีอยู่อ่าก็คือหนึ่งนะครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปลี่ยนเฉพาะตัวก้อนคลัตช์นะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวก้อนคลัตช์นะครับหรือนะครับ อ่าอยากจะให้มันจบปัญหาไปเลยนะครับในอาการสั่นงึกงึกงักเนี่ยนะครับในช่วงออกตัวรอบต้นๆรอบต่ำๆเนี่ย นะครับให้ทำการเปลี่ยนยกชุด เจ ดี คลัตช์ไปเลยนะครับยกชุดนี้ยกชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ให้ยกชุดออกไปเลยนะครับมันจะได้จบนะหากเพื่อนๆถามว่าว่าเอ๊ ผมงบไม่ถึงนะครับเอาไปกลึงออกได้ไหมการกลึงออกนะครับมันยิ่งแย่นะครับเพื่อนๆนะครับดีไม่ดีมันแย่กว่าเดิมนะเพราะว่าการกลึงไปกลึงออกให้มันเรียบนะกลึงชามคลัตช์ให้มันเรียบมันกลายเป็นว่าเวลาคลัตช์กลางกว่าที่คลัตช์มันจะกลางมาจับกันกับชามคลัตช์ก้อนเนี่ย นะครับมันใช้เวลานานมันกินรอบเครื่องสูงแล้วก็นะครับเวลาที่คลัตช์มันเหวี่ยงออกมาเนี่ยมันจะเอาเฉพาะตรงปลายนะครับมาเกาะกันกับชามคลัตช์สุดท้ายมันก็ลื่นอยู่ดี นะครับมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีอาการลื่นอยู่ดีดังนั้นนะครับถ้าเป็นค่าย Honda นะครับเฉพาะ เจ ดี นะครับเฉพาะชามคลัตช์ตรงนี้มันมีแยกขายนะอ่ามันมีแยกขายแต่คุณต้องมาจ้างโรงกลึงเขาอัดให้นั่นแหละนะครับเพื่อนๆมันมันมีหมุดย้ำแต่ว่าราคามันก็ถูกกว่ายก เจ ดี นะเอออันนี้ถ้าของ Yamaha มันจะมาพร้อมกันทั้งหมดเลยจะยกชุดนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ว่าพื้นของเทียมเด้อ บ่ได้ว่าของแท้นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะของแท้มันมายกชุดนะของเทียมมันมีแยกชิ้นขายนะจ๊ะ อ่าอันนี้ก็ฝากพิจารณาเอานะครับในส่วนของคลัตช์ชุด B นะครับคลัตช์ชุด B นะครับอาการเลื่อนสังเกตได้หนึ่ง เวลาเรากดคันสตาร์ท นะครับคลัตช์ B หรือว่าคลัตช์แผ่นนะครับตรงนี้ลื่นนะครับเวลาท่านกดคันสตาร์ทลงปั๊บคันสตาร์ทจะมีอาการเหนืดๆจะวืดก็ไม่วืดนะครับอันนี้อาการนี้จะเป็นคงที่สม่ำเสมอนะครับซึ่งมันแตกต่างกันกับอาการของ one way คลัตช์ลื่น นะครับถ้าเป็น one way คลัตช์ที่มันอยู่ในชุดคลัตช์ก้อนเนี่ยถ้าเป็น one way คลัตช์ที่อยู่ในคลัตช์ก้อนมันจะวืดเป็นบางครั้งบางครั้งวืดบางครั้งปกตินะครับแต่ถ้าเป็นคลัตช์แผ่นมันจะอาการคงที่สม่ำเสมอนะครับในกรณีที่ว่าคลัตช์ลื่นนะครับอ้าวทีนี้ในเมื่อนะครับได้พูดถึงเรื่องของคลัตช์ลื่นไปแล้วนะครับ จากคำถามที่ถามเข้ามาเนี่ยนะครับว่าอ่ามันมีสปริงอยู่สี่ตัวห้าตัวเนี่ยนะครับอ่าบางรุ่นอาจจะมีห้าตัวบางรุ่นมีสี่ตัวเนี่ยสำหรับสปริงเนี่ยนะครับสี่เสาเนี่ยห้าเสาแล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นอาจจะ อ่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมใส่แข็งสามตัวแล้วก็ใส่ของเดิมสองตัวได้ไหมหรือว่าบางท่านอาจจะบอกว่าใส่แข็งสองตัวใส่เดิมสองตัวแบบนี้นะครับได้ไหม นะครับคำตอบคำถามนะครับคำถามที่ถามเข้ามามันก็ย่อมต้องมีคำตอบคำตอบก็คือใส่นะมันใส่ได้ นะครับใส่มันใส่ได้นะครับทีนี้ถ้าใส่เข้าไปแล้วนะครับปัญหาที่มันจะตามหลังมามีไหม แน่นอนครับมันมีแน่ๆแหละนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์จะเห็นผลเร็วด้วย นะครับนั่นก็คืออันดับแรกนะครับคันเกียร์นะครับคันเกียร์มันจะลื่นอ่าคันเกียร์มันจะรูดก่อนเลยอันดับแรกนะครับคันเกียร์รูดก่อนพี่น้องเพราะว่านะครับแรงกดของชุดคลัตช์เนี่ยมันกดนะครับมันสปริงมันแข็งมันจะกดยากพอกดยากทีนี้เราก็จะไปไปฝืนไปขืนคันเกียร์นะครับฝืนไปฝืนมาคันเกียร์ก็รูดในที่สุดนั่นเองนะครับอันนั้นก็คืออ่ะเรื่องของคันเกียร์มันก็แค่จิ๊บจิ๊บใช่ไหมทีนี้นะครับในประเด็นที่สองนะครับมันก็จะมาคาบเกี่ยวข้องกันนะครับเกี่ยวกับชุดกลไกกดคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นของค่ายยามาฮ่าหรือว่าของค่าย Honda นะครับในค่ายของยามาฮ่าเนี่ยนะครับในค่ายของยามาฮ่าเนี่ยนะครับ เคยเจอนะครับ วาย ร้อยนะครับใส่แผ่นคลัตช์หนาเกินไปนะครับเอ่อทีนี้เข้าเกียร์แล้วสลักก้ามปูนะครับสลักก้ามปู ก้ามปูที่มันยึดชุดลูกปืน กดคลัตช์นั่นแหละนะครับหักเลยนะครับหักต้องผ่าเครื่องเปลี่ยนนะในตระกูล วาย ร้อยนะครับมันเป็นเสาเล็กๆเองนะครับเสาขนาดเท่าน็อตเบอร์สิบนี่แหละมันก็หักนะครับในส่วนของค่าย Honda นะครับก็นะครับหักเหมือนกันนะครับชุดกลไกนะครับถ้วยลูกปืนนะครับที่ยึดติดกันกับแข้งคลัตช์นั่นแหละนะครับชุดถ้วยลูกปืนที่ยึดติดกันกับแข้งคลัตช์เนี่ยนะครับมันจะหักนะครับเพื่อนๆมันจะหักนะ ซึ่งนะครับไม่เว้นแม้แต่นะครับรถที่เป็นคลัตช์มือนะครับรถที่เป็นคลัตช์มือก็เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเราไปทำการดัดแปลงสปริงคลัตช์นะครับปัญหาที่จะตามมาเลยนั่นก็คือนะครับชุดมือคลัตช์ นะครับมือคลัตช์เลยนะครับมือคลัตช์ที่ตรงที่น็อตขันนั่นแหละนะครับจะมีปัญหารูดหลวมนะครับเร็วขึ้นนะครับและก็สายคลัตช์จะขาดบ่อยขึ้นขาดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับกรณีที่ว่าคลัตช์ลื่นเนี่ยคลัตช์แผ่นของรถที่เป็นที่เป็นรถคลัตช์เท้าเนี่ยนะครับโอกาสลื่นมีได้แต่น้อยมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถคลัตช์มือถ้าเป็นรถคลัตช์มือทุกครั้งที่เรายกคันเร่งเราก็จะบีบคลัตช์บีบปล่อยบีบปล่อยอย่างเงี้ยนะครับตลอดเวลาตัวนั้นมันจะหมดคลัตช์หมดเร็วกว่านะครับแต่ทีนี้นะครับจากคำถามที่ถามเข้ามาเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำให้ใส่หรอกนะครับแนะนำให้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะ บางทีแผ่นคลัตช์ของเทียมมันหนากว่าของแท้ นะครับแผ่นคลัตช์เทียมหนากว่าของแท้มันก็ชดเชยความสึกหรอของชามคลัตช์นะครับช่วยเพิ่มค่า K หรือว่าค่าความแข็งของสปริงขึ้นได้นะครับเอออันนี้ไปพิจารณาเอามันจะง่ายกว่าไหมนะครับหรือนะครับไอเสาเสื้อตรงนี้เสาเสื้อพวกนี้นะครับเราเจียร์ลงสักมิลหนึ่งดีไหม เออไม่ต้องไปเปลี่ยนสปริงไม่ต้องเสียตังค์อ่ะเจียร์ลงตัดเสาลงสักมิลหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะแข็งขึ้นเยอะนะ เออแต่ว่ากรณีคลัตช์มันลื่นเนี่ยมันก็คือแผ่นคลัตช์มันบางนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเอาก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาแนวทางไหนไปใช้ในการพิจารณาแก้ไขนะครับก็นะครับดูเอาเลยนะครับนี่ก็คือหลักการทำงานนะครับของชุดชามคลัตช์นะครับว่าของชุดคลัตช์เท้านะครับเวลาที่เรากดคันเกียร์นะครับ ตัวชามคลัตช์มันก็จะถอยออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นของ Honda มันก็จะกดเข้าไปข้างในนะมันก็จะทำงานคล้ายๆกันนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะถ้าว่าหากว่าสปริงแข็งแน่นอนแหละนะครับเวลาที่เรากดคันเกียร์นะครับคันเกียร์มีโอกาสรูดได้ง่ายที่สุดเลยง่ายมากๆเลยนะครับดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับเอานะครับในคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับเอานะครับดูกันชัดๆอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ นี่นะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์นะครับคลัตช์มันก็จะแยกตัวออกมาแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับ ปัญหาคือถ้าใส่สปริงแข็งปั๊บเนี่ยนะครับโอกาสที่คันเกียร์จะรูดนะครับหรือว่ากลไกชุดกดคลัตช์เนี่ยนะครับมันจะหักมันก็เกิดขึ้นได้สูงแล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่านดังนั้นนะครับกรณีคลัตช์ลื่นให้ทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนแผ่นเหล็กคลัตช์ชามคลัตช์ตัวนอกตัวในจะดีกว่าการที่เรามาแปลงใส่สปริงนะเพราะว่าอาจจะทำให้กลไกเนี่ยนะครับที่อยู่ ภายในชุดกดคลัตช์เนี่ยมันหักนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่ายยามาฮ่าแล้วก็ทางค่ายของ Honda นะครับเคยมีมาแล้วเคยเกิดขึ้นแล้วสำหรับชุดกลไกหักนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นเอาเอาแนวทางนี้เอาความคิดนี้ไปเป็นแนวทางแก้ไขก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ